บรรจงเผยนักข่าวสาวถูกกดดันให้เข้าไปพร้อมทีมทนายทั้งที่ไม่เต็มใจ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบรรจง ชีวมงคลการ ผู้ดำเนินรายการช่อง Workpoint ได้โพสต์เฟซบุ๊กผ่านเพจหมายจับกับบรรจง โดยระบุว่าคุณวาสนาร่วมกับเพื่อนสื่อมวลชนช่องอื่นๆ รวม ห้า ช่อง ได้ติดตามหมอปลาและภรรยาหมอปลาไปทำข่าวตรวจสอบหลวงปู่แสงเกจิชื่อดังในจังหวัดยโสธร ด้วยความที่มีเพียงข้อมูลจากผู้ร้องเรียน ซึ่งทางผู้สื่อข่าวและหมอปลาก็เห็นร่วมกันว่าหากจะพิสูจน์ข้อมูลว่าเป็นจริงหรือไม่ ต้องส่งทีมทนายเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่หมอปลาเข้าไปตรวจสอบรอบแรกแต่ปรากฏว่าการเข้าไปตรวจสอบในรอบแรกนั้นไม่สามารถเก็บภาพได้ เนื่องจากผู้ที่เข้าไปนั้นไม่มีประสบการณ์ในการทำสื่อและการถ่ายภาพจึงไม่สามารถถ่ายภาพเหตุการณ์ได้ ทางหมอปลาและผู้สื่อข่าวจึงหารือกันอีกครั้ง โดยทีมข่าว ห้า ช่องได้มีการรับรู้ร่วมกันในแผนการนี้ มีทีมข่าวสองช่องรวมทั้งหมอปลาเห็นว่าคุณวาสนาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มผู้สื่อข่าว จึงขอให้เข้าไปเป็นเพื่อนของทีมทนายความหญิง เพื่อทำการพิสูจน์ว่าข้อมูลที่แหล่งข่าวให้มานั้นเป็นจริงหรือไม่ ขณะนั้นคุณวาสนาพยายามบ่ายเบี่ยง แต่ด้วยแรงกดดันจึงจำยอมเข้าไปกับกลุ่มทนายความ โดยที่ผู้สื่อข่าวทุกคนรวมทั้งหมอปลาไม่ทราบมาก่อนเลยว่าหลวงปู่แสงอาพาธโรคอัลไซเมอร์ ทั้งนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นการพิสูจน์ข้อเท็จจริงคุณวาสนาตัดสินใจโดยไม่ได้รายงานให้ต้นสังกัดและผู้บังคับบัญชาทราบ รวมถึงภายหลังการนำเสนอข่าวไปแล้ว ก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงที่มาของคลิปหลักฐานดังกล่าว กระทั่งมีข้อสงสัยปรากฏในโลกโซเชียล จึงยอมรับในภายหลัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ